โอ้ my god ทุกคนมา ก็หยุดก่อนนะคะ แล้วก็ขอย้อนกลับไปก่อนที่เราจะกรีดนะคะ คือเราจะเล่าเรื่องให้ฟังว่า ตอนแรกก่อนที่เราจะกรีดเนี่ย เราก็ได้ทำการดูไลฟ์สดของพี่มูเหมียว แล้วจากนั้นก็เห็นพี่เขา กำลังเล่นเกมอยู่ เราเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ เราเข้าไปดูแบบเราเป็น เอฟ ซี พี่เขามากเลยนะทุกคน แล้วเรากดเข้าไป พี่เขาใส่เลขห้องใช่ไหม เราก็ใส่แต่ มันเต็มค่ะทุกคน คือเรากดไม่ได้ พอรอบที่สองมา รอบนี้ต้องได้วะพูดกับตัวเอง ก็ไม่ได้นะคะ คนเต็มก่อนนะคะ รอบที่สาม มีหวังค่ะ แต่ว่าแหลกนะคะค้างก็เลยเข้าไม่ได้นะ เสียใจ แต่รอบที่สี่เป็นรอบสุดท้ายที่พี่พี่เขาจะไลฟ์เล่น ก็แบบเฮ้ยตานี้ต้องได้ ถ้าไม่ได้คือแบบ ร้องไห้แล้วนะ พอกดเข้าไปแบบกดแบบ มือไวแบบจุ๊บตุ๊ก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  สรุปนะคะ ได้อะค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ อันนี้ ดีใจมากเลยนะที่กดเข้าไปได้นะคะ สรุปก็ได้เล่นกับพี่มูเหมียวนั่นเองจะเป็นยังไง ไปดูคลิปกันเลย
ลง stream กี่โมงเหรอคะ เดี๋ยวเกมนี้ก็ลงแล้วครับ
ก็สวัสดีนะคะ ก็พบกับช่อง Paintpanstudio นะ ไม่ทราบว่า ได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะทุกคน แต่เราอยากอัดช่วงเวลานี้ไว้มากเลยทุกคน
พี่มิวสิกหล่อที่
เรากด เรากดเข้ามาเล่นกับพี่มูเหมียวทันนะคะแบบ
หล่อได้ปะครับ
เป็นอะไรที่ดีมาก
ไม่ได้นะ
ซึ่งเราเราไม่อยากสู้กับพี่มูเหมียวเลยทุกคนเออ
หยอกหยอกได้ครับ
เราเล่นกับคนดัง ตื่นเต้น นี่นะคะ พี่มูเหมียวเล่นเป็นฟลอเรนติโน่นะคะ เฮ้ย
รอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ ฮิวให้แบบสวยๆ ข้ารู้สึกอุดมสมบูรณ์
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว
หาพี่หมูเหมียวดีกว่า เออตื่นเต้นทุกคน ถ้าเล่นกะก็ขออภัยด้วยนะคะ
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
พี่หมูเหมียวอยู่หรือเปล่า เฮ้ยไปช่วยไวอูเดี๋ยว
เธอมักจะปัดเป่าความ
ต้องมาหิวให้ไงถาม แปด
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณพี่หุ่นสำหรับ พันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนครับครับเสียงลงแหละ
ขอพูดหน่อยนะคะว่าทำไมถึงได้ยินเสียงพี่มูเหมียวนะคะอันนี้เราเปิดไลฟ์เขาค้างไว้นะคะก็เลยได้ยินเสียงเนาะ ไปเล่นบนเดียว
An enemy has been defeated.
พี่มูเหมียวตายแต่แหละ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
สวยละ มันยากเหรอ ทุกคน ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเราหรือเสียงพี่มูเหมียวไหมคะ แต่ตอนนี้เราเก่งมากเลย พี่อยากอยู่ทีมเดียวกับพี่มูเหมียวนะแต่กดไม่ทัน
จะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
ไม่มีใช่ไหม อุ้ย พี่ช่วยสัตตาเขียคีบด้วย ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ นาคอสใช่ไหม นาคอสก็ต้องออก เออสตะ
ขอบคุณ สำหรับค่าหมูกระทะนะครับผมขอบคุณมากๆ ขึ้นเบิร์ด ขอบคุณมากครับ
พี่ฝั่งนู้นเคยเป็นซับออกซิ เออไม่ทราบว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ติดล็อกหน้าเฮเลน
ติด
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
โอ้ยกลางไม่ไม่เคยไปคีคีฟเลย พี่มูเหมียวก็เปิดแต่เพลง ไม่พูดอะไรเลย โอ้ย หิวทำไม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ตกฟอง รู้ได้ไงว่าผมละวัดตรงนั้น
โอเค
เฮ้ยคนธรรมดาไม่รู้นะนะ
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ แต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิ่งกว่า
ใช่ไม่ใช่ บน ไหวไหมนะ เป็นครั้งแรกที่กดมาทันนะเนี่ยดีใจ
Ally has been defeated.
ดีใจที่กดทัน
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
ดูเหมือนตอนนี้พี่พี่มูเหมียวจะแพ้แล้วแหละ ฮือฮือฮือ
An ally has been defeated.
เฮ้ย เดี๋ยวมา ไปไปเลนกลางแป๊บ เฮ้ย ทั้งกลางทั้งล่าง
วาเนร่าเออ
ไปคีคีเลนล่างแป๊บ
เอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
นะ พี่มูเหมียวไปไหนเนี่ย เฮ้ยนาโคส ไปคีคีช่วยย้อนก่อนนะคะ
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง Your tower has been destroyed.
วิอยู่ในพุ่มนี่หว่าว้าย
ไปเลย
เฮ้ยไม่กล้า
An ally has been defeated.
ไม่นะ อะไรคือไม่นะ ไม่นะ
An ally has
ไม่นะ
สวดว่ายังไง
เฮ้ยกลาง
Tower has been destroyed. ไปเลย
อะไรอ่ะ เน็ตละมั้ง ที่หมุนหมุนเหมือนกัน
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
ใช่
อยู่ตรงนั้นเลย
เอ๊ะหมุนกล้องย้อนนะคะทุกคน เอา เอามันเอา
An enemy has been defeated.
อืม ทำไมกระตุกกันทุกคน
Enemy ultimate. An ally has been defeated. You have been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy double kill.
อุ้ยตอนแรกตอนที่ขิงเขาเลยว่าตอนตอนนี้พี่หมูเหมียวแพ้แน่เลย ตอนนี้กลายจะเป็นเราแพ้แล้วทุกคน ทำไมนะ ต้องไปกลางนี่หว่า
Enemy ultimate. Double kill.
ไอ้ไอ้ไอ้ไก่ ไก่ยังสลีป ไปไปตรงนู้นไปไปนี่เดี๋ยวป้อมแตก
แต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิ่งกว่า
เฮ้ย หาย อยู่ในพุ่มมาเปล่า เฮ้ยอยู่ในพุ่มเต็มเลย ไวโอทำเพื่อคืออะไรอะ
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
ดีแท็กน่ารักฮะ ยัง เรายังอยู่ไป ว้าย ไปเร็วเฮือเฮือ ตาย ตาย
An ally has been defeated. Enemy onslaught. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath.
ทำไมเสียงพี่มูเหมียวเขาตุกอะ
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง
โห พี่มูเหมียวหาย จะไม่ดักพุ่มด้วย
วาเนราเออซาลินตูราเอ๊ะมันสวดว่ายังไงนะ
ว้าย
Shut down.
เออตาย
Defeated.
ตาย
Dominating.
ทำไมออกของแบบนั้นน่ะ
Double kill.
ไม่ออกรองเท้าต่อเหรอ แล้วพี่แหละ
Your tower has been destroyed.
แพ้แน่เลย ดูเหมือนตอนนี้พี่พี่มูเหมียวจะแพ้แล้วแหละ ดูเหมือนตอนนี้พี่พี่มูเหมียวจะแพ้แล้วแหละ
An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
นอกจากมีเพลงเพลงให้ฟังแล้วยังจะเล่นกับคนดัง ว้าวดีจริง นอกจาก นอกจากเอ่อ นอกจากแพ้เกมแล้วก็ ยัง ไม่จะ
An enemy has been defeated.
ไวโอไวโอไม่เอาเนี้ย
ฮิวให้แบบสวย
อยู่ในพุ่มได้โอ้โหเต็มเลย
ๆรอด้วย ไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ ลุยเลย
Your team has destroyed a tower.
ลุยเลย
Shut down.
เฮ้ยมีหวังแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
พี่มูเหมียวหายไปไหน ว้าย ว้าย
Defeated.
ว้าย จะตาย แต่ก็ไม่ตายเออ
Shut down.
หูเลนจับ ไม่ตายค่ะไม่ตาย
ความรักจะเยียวยาทุกสิ่ง ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว
หืมอย่างโหด
มารวมตัวที่ข้า
Double kill.
อย่างโหด ว้ารอด้วย
Triple kill.
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว
ไป อ่ะให้ค่ะให้ค่ะ เขาเรียกว่าแจกคำน้องๆ เอ่อ แจกให้พี่มูเหมียวนะคะให้พี่มูเหมียวค่ะ
Been defeated. An enemy has been defeated. Ace.
ยอมให้ค่ะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ดีใจ
เฮลอานัสไว้ให้
แค่แค่เราได้เล่นแต่เดียวก็ รู้สึกปลาบปลื้มใจที่ได้กดทันเข้ามา หลังจากเล่นตานี้เสร็จก็ออกไลฟ์พี่มูเหมียวละ ยังไลฟ์อยู่ปะไลฟ์แต่ไม่พูดอะไรเลย
ชีวิตเป็นสิ่งพิเศษ แต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิ่งกว่า
แป๊บนะคะ ไม่โดน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยเพื่อนเดินลงไปช่วยเพื่อนแป๊บ
Ally has been defeated.
ไม่ได้ โอ้ยไม่ไม่นะ พี่มูเหมียวถูกพี่มูเหมียวฆ่าเราไม่นะแอบ
Enemy has
ส่องไลฟ์ดูดีกว่า เฮ้ยเราดูไลฟ์ไปด้วยได้ดีกว่า เฮ้ยเกินไป
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พี่มูเหมียวทำอะไรอยู่พี่มูพี่มูเหมียวตาย ไลฟ์ดีเลยปะเนี่ย เฮ้ย เราจะไม่ยอมแพ้
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
อะไรไหม
เฮ้ย ดูแจกเลยไหม
เดี๋ยวครับ
แรงจัด
Defeated.
An enemy has been defeated.
หลับแล้วพี่
An ally has been defeated.
อ่อนแรงมาก
Double kill. Nice assisting.
แรงจัง
An enemy has been defeated. Triple kill. Your team has destroyed a tower.
นาคอสสู้เขา
เฮ้ยทำไมล่ะ
เชื่อว่า คุณ คุณทำได้แบบ สามสิบแปดห้าร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
เอ้าสสอะอะฉันฮะ ไลท์ดีเลยอ่ะทุกคน โอ้โหโอ้โห
I got a bad feeling about this.
อ่าเรา เลิกเล่นละ โอ้โห อ่ะก็เป็นไงกันบ้างค่ะพี่มูเหมียวแพ้เราเป็นไงล่ะ เล่นหัวเกินไปนะโทษทีโทษที เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เล่นกับคนดังแล้วก็พี่มูเหมียวนะ ได้เล่นกับพี่มูเหมียวด้วย แอดเพื่อนได้ไหม ขอไอ้รับคอมฟอร์ต
เจอกันใหม่เมื่อเช้าต้องการ Have a good day ทุกคนนะครับบ๊ายบาย
อ้าว พี่หมูเหมียวเขาปิดไลฟ์เหรอ อะไรอ่ะอันนี้เขาปิดไลฟ์เหรอ อ๋อพี่เขาจะไปกินข้าว อุ๊ยไลฟ์ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ถือว่าเมื่อกี้เป็นตาสุดท้ายที่ได้เล่นเลยโหดีใจมากค่ะบ๊ายบาย
ตามนั้น ดาวเมล